สวัสดีครับ อยู่กับ บอยดินด่วนครับพี่น้อง <laughs> จอดกินข้าวเที่ยงบ่ายสองโมง แล้ว เฮียสายครับ เนี่ยต้องกันมันซี่ขั้นครับพี่น้อง เบิ่งครับ ทีมงานหลายเติบครับกินข้าวเที่ยงว่ามันสิได้ขาหมูเอามาสั่น บรรยากาศครับพี่น้อง ผู้ละหมอรายใหญ่ ถ้ายังเห็นคลิปรถดำไปท้ายรถดำตัวเนาะ
เอาอะไรเพิ่ม
แต่ว่าเราบนเถาครับ
มันสิเขายัง
เมืองเมืองนานะครับให้แฟนเพลงเมืองนานะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ
เออ
พ่อพ่อพ่อเยี่ยมมาแล้วเว้ย
แกไม่ยอมแกบอก
ดูครับเงียสายสายแบกมีทุกรถครับ เดี๋ยวจะรถทั่วมันสื่อกัน
แล้วล่ะเขา
อ่า
เว้าบ้าเด้อเว้าบ้าเด้อ
เบื้องตีเลยครับ
กินข้าวอิ่มแล้วมีแห้งเว้าเนาะ
สองเถื่อเหรอ
หึ
แค่โมกินมื้อแรกกับสิหิวเร็วเด้
เอ็งก็ต้องกินไว้อะ
ห่วยหมูภาพจอดบ่จอดเขาก็มาป่วงคนแล้ว
ย่ำบ่เรียกย่ำบ่เรียกคุณบ่ได้ย้อนของเด้คุณกินแล้วคุณเพียงเด้ ผู้ใดออกก่อนบ่ฮู้นำเด้
ถ้ากินทั้งจมครับโซเฟอร์ไมโครครับ จะเป็นเหมือนตาว่าเหมือนตาเบื้องหน้าเบื้องหน้าครับ เบื้องซ้ายตา โจ๊กกลางเดียวสัน
ก็คือไม่โคนี่บ่มีค่า
น้ำแตกน้ำแตน นี่พูดครับ มองตาจะพูด จอดกินเขาครับจอดพักเที่ยง สี่คันครับมื้อนี้ ฮีโน่สามครับอีซูคันหนึ่ง รวมทีมครับมื้อนี้ สเปคไล่เรียงกันครับเครื่อง ฮีโน่ สิ่งให้เทคบ่ครับเพิด เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี อีซูซุ โอ้คือเครื่องใหญ่แห้งจังนะ โอ้ย จนเลยหัวเก่งออกมาครับเครื่อง คักคัก ถังลมครับเดี๋ยวถังลม นปโกครับ ขุนโจรอีสานอีสาน เอามันขึ้นล็อกกันไว้ดีเด้ มันมาแล้วครับมันมาแล้ว ตัวหนึ่งใส่เป็นตาตัวหนึ่งมัดหนาไว้ ยานโควิดไปเลย ไม่ใช่ลิ้นมัน มันมาแล้วครับ มันเปล่าโอเคครับยานไปเดี๋ยวมันไปก่อนเลยครับ
ก็ไปเติมน้ำมันเอาแก้วถ่ายอยู่
ไปครับห้องก็ได้